ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ สาม ระบบ พลัส ตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องเธอกับฉันรู้ใจกันเรื่องธาตุนะคะ นี่เป็นหัวข้อที่ใช้ในการสอนโครงการ CUVIP นะคะ เกี่ยวกับโหราศาสตร์ เราใช้เวลาเรียนกันสั้นๆ แค่ สาม ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถได้รับความรู้ทางด้านโหราศาสตร์แล้วนะคะ ดิฉันคิดว่าสไลด์ที่เคยใช้ในการสอน CUVIP ในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีประโยชน์ในการที่จะนำให้ท่านสนใจโหราศาสตร์ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ผ่านการเรียนคล้ายๆกับโครงการของ CUVIP เมื่อท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านอาจจะได้ไอเดียอะไรดีๆต่อยอดในการเรียนโหราศาสตร์ หรือว่าบางพวกบางท่านนะคะที่ยังไม่รู้จะเลือกเรียนอะไรก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ๋อโหราศาสตร์มีความรู้มีเนื้อหาแบบนี้นะค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเธอกับฉันรู้ใจกันเรื่องธาตุแต่ก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องธาตุดิฉันได้มีการอัดคลิปธาตุทั้งสี่ในโหราศาสตร์นะคะ ก็สามารถย้อนดูที่ได้โพสต์ขึ้นไปแล้วนะคะ ในส่วนแรกที่เราจะต้องรู้จักก่อนก็คือว่าธาตุเนี่ยจะแบ่งไปตามราศีนะคะ ก็ดังนั้นก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าราศีในโหราศาสตร์มีทั้งหมด สิบสอง ราศีนะคะ เรียงตั้งแต่ราศีเมษนะคะ เห็นไหมคะทางด้านนี้ราศีเมษ ราศีพฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันนะคะ ตุล พิจิก ธนู มกรนะคะ แล้วก็กุม แล้วก็มีน เห็นไหมคะ เรียงไปตามนี้ อันนี้คือรูปสัญลักษณ์ราศีนะคะ ที่เราจะเห็นปรากฏได้ทั่วๆไปตามเอกสารต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ ทีนี้หลังจากนั้นคนที่เรียนโหราศาสตร์สากลนะคะ จะต้องเอ่อพอดีเอกสารที่เตรียมไปสอนเป็นการสอนโหราศาสตร์สากลนะคะ ดังนั้นดิฉันขออธิบายตามสไลด์ไปก่อนนะคะ ว่าเราจะแบ่งเราจะแบ่งราศีนะคะ ตาม ดวงอาทิตย์สถิตในกลุ่มดาว กลุ่มดาวจักรราศีต่างๆ โดยที่เราได้ทำตารางไว้ให้แล้วนะคะ เรียงเรียงตั้งแต่ราศีเมษไปจนถึงราศีมีนนะคะ แล้วก็ใส่กริปหรือสัญลักษณ์ราศีนะคะ บอกง่ามมุม ง่ามมุมก็คือองศานะคะ ว่าแต่ละช่องของราศีก็คือมี สามสิบ องศาอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญจุดที่เราจะให้ทุกท่านได้ดูก็คือว่าตรงนี้นะคะ ที่จะเป็น เป็นตัวบอกว่าเมื่อท่านเกิดวันที่เท่าไหร่จะได้รู้ว่าตนเองเป็นชาวราศีหรือว่าคนราศีอะไร เพราะว่าในโหราศาสตร์สากลเขาจะแบ่งจากดวงอาทิตย์เป็นเกณฑ์ในการจำแนกคนตามราศีนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีตารางนี้แล้วเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าเราเกิดวันไหนเราเป็นคนราศีใดนะคะสำหรับโหราศาสตร์สากลนะคะ ต่อไป ในธาตุโหราศาสตร์มีทั้งหมดสี่ธาตุนะคะ คือธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำ อันนี้เราต้องเข้าใจซะก่อนว่ามีการจำแนกไว้สี่ลักษณะธาตุนะคะ ถ้าเกิดคนเรียนโหราศาสตร์จีนก็อาจจะมีธาตุทองหรือธาตุไม้เพิ่มเข้ามานะคะ จากนั้นพอเราเข้าใจเรื่องของราศีแล้วเราเข้าใจการแบ่งธาตุแล้ว ต่อไปก็คือราศีต่างๆก็จะมีธาตุสถิตอยู่นะคะ เริ่มจากเห็นไหมคะว่าราศีเมษเป็นราศีแรกนะคะ ราศีเมษอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เรียงมานะคะ เวลาอ่านดาวก็คือหรืออ่านจักรราศีให้อ่านแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ ดังนั้นราศีเมษก็คือเป็นราศีธาตุไฟเห็นไหมคะ ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน ราศีมิถุนนะคะ เป็นราศีธาตุลม แล้วก็ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำนะคะ เหมือนที่ดิฉันเคย บอกแล้วว่าเวลาเรา ท่องราศีให้พูดว่าไฟดินลมน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราท่องแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเรียงราศีหรือว่าเรียงธาตุประจำราศีก็จะได้เข้าใจได้ง่าย เห็นไหมคะว่าเวลาเราเรียงก็คือเมษเรียงมาด้านนี้มาสุดท้ายที่ราศีมีนใช่ไหมคะ ถ้าเราท่องไฟดินลมน้ำเห็นไหมคะ แล้วก็ไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำก็จะครบพอดีทั้งหมด สิบสอง ราศี อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการที่เรียนโหราศาสตร์นะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ดิฉันก็จะมีคำอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับธรรมชาติของแต่ละราศี ดังจะเห็นได้ว่าข้อมูลพวกนี้นะคะ ดิฉันได้ เรียบเรียงไว้แล้วในหนังสือโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนเล่มหนึ่งฉบับนักเรียนนะคะ เป็น เป็นความเข้าใจง่ายๆ พอสังเขปเกี่ยวกับราศี คุณสมบัติและอิทธิพลของราศีนะคะ อย่างเช่น ราศีธาตุไฟเราก็จะเข้าใจเลยว่าไฟจะมีลักษณะร้อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่นำมาคล้ายๆกับอุปมาอุปไมยทางโหราศาสตร์ก็จะรู้สึกเลยว่าจะทำให้คนที่มีราศีธาตุไฟจะมีลักษณะใด ยกตัวอย่างเช่น ราศีธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู โดยที่มีราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟนะคะ ก็จะมีลักษณะเด่นก็คือมีความกระตือรือร้นนะคะ ต่อไปราศีธาตุดินนะคะ ราศีธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกัน แล้วก็ราศีมกร โดยที่ราศีมกรเป็นราศีแม่ธาตุดิน ลักษณะเด่นของราศีธาตุดินก็จะมีความหนักแน่น มีความมั่นคงนะคะ ราศีธาตุลม ได้แก่ราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม โดยที่ราศีตุลเป็นราศีแม่ธาตุลมนะคะ ลักษณะเด่นก็จะเป็นเรื่องของความคิด เพราะว่าราศีธาตุลมมักจะเป็นเรื่องของความเฉลียวฉลาด สติปัญญานะคะ เน้นการมนุษยสัมพันธ์ดี ปรับตัวเก่งนะคะ ดังนั้นลักษณะเด่นของคนที่เป็นราศีธาตุลมก็มักจะเป็นคนที่มีความคิดแล้วก็มีสติปัญญา มีความเฉลียวฉลาดนะคะ ราศีธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน โดยที่ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ จะเห็นได้ว่าราศีธาตุน้ำจะเป็นลักษณะ มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ความอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งน้ำจะปรับตัวเข้ากับภาชนะต่างๆได้ง่าย เห็นไหมคะว่าการที่เราเข้าใจธรรมชาติของ น้ำจริงๆในตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ เราสามารถเอามาประยุกต์เข้ากับพื้นฐานการพยากรณ์ทางด้านโหราศาสตร์ได้นะคะ ลักษณะเด่นของคนราศีธาตุน้ำก็คือจะมีลักษณะอ่อนไหวเน้นถึงความรู้สึกนะคะ แล้วก็เน้นของอารมณ์ค่ะ ทีนี้ นอกจากมีการจำแนกธาตุลงราศีแล้วนะคะ การ ในราศีต่างๆก็จะเกี่ยวข้องกับคุณะหรือคุณภาพราศีนะคะ สำหรับในตอนนี้เราทำสไลด์เพื่อให้ความเข้าใจสมบูรณ์ ดิฉันก็จะอธิบายไปเลยนะคะว่าคุณสมบัติของราศีจะมีอยู่สามลักษณะใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผนผังไดอะแกรมนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจความหมายเลยนะคะว่าในแต่ละราศีนั้นมีคุณภาพอย่างไร ราศีลักษณะแรกหรือคุณภาพแรกก็เรียกว่าจรราศีนะคะ ก็เป็นราศีที่ประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีมกร เราจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าราศีที่เป็นจรราศีมักจะเป็นแม่ธาตุ อย่างเช่นราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟ ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ ราศีตุลเป็นราศีแม่ธาตุลม ราศีมกรเป็นราศีแม่ธาตุดิน เห็นไหมคะ ดังนั้นความมีคุณสมบัติของแม่ธาตุก็จะมีลักษณะการรุกออกไปข้างหน้านะคะ คุณภาพถัดมาของราศีที่สอง ลักษณะที่สองก็คือสถิระราศีหรือว่า fixed sign ประกอบไปด้วยราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกุมนะคะ ลักษณะจะมีความมั่นคงหนักแน่น คุณภาพราศีลำดับที่สามก็คืออุพยราศีหรือว่า mutable sign นะคะ ประกอบไปด้วยราศีมิถุน ราศีกัน ราศีธนู แล้วก็ราศีมีน จะมีการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ พอดิฉันได้ สอนทฤษฎีเสร็จในหนึ่งชั่วโมง ปกติการไปสอน CUVIP ดิฉันใช้เวลาสอนสามชั่วโมงนะคะ ช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกจะเป็นการแบ่งกลุ่มตามธรรมชาติของราศีต่างๆนะคะ แล้วก็สอนทฤษฎี จากนั้นหนึ่งชั่วโมงถัดมาก็จะให้ แต่ละกลุ่มนะคะทำการระดมความคิดแล้วก็ทำการทบทวนความรู้ก่อนที่จะนำไปทำเวิร์กช็อปจริงๆนะคะว่าธรรมชาติของ คนในแต่ละราศีที่เราแบ่งตามธาตุนั้นมีลักษณะเช่นไร เป็นตัวอย่างจริงๆนะคะที่เกิดขึ้นจริงกับนิสิตที่มาเรียนโดยที่อ้างอิงกับหลักการและทฤษฎีทางโหราศาสตร์พอทำการแบ่งกลุ่มเพื่อทำเวิร์กช็อปกันเสร็จแล้วนะคะก็อีกหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็จะให้ออกมารายงานผลหน้าห้องดังนั้นในการเรียนสามชั่วโมงในโครงการ CUVIP นะคะ นิสิตทุกท่านที่เข้าเรียนในคลาสสั้นๆใช้เวลาสามชั่วโมงในหัวข้อเรื่องเธอกับฉันรู้ใจกันเรื่องธาตุก็จะสามารถเข้าใจ เพื่อนที่มาเรียนโดยที่แต่ละคนมีความแตกต่างกันไปตามธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุดินธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ในยุคในช่วงนั้นที่ดิฉันได้เรียนก็อาจารย์วรเชษฐ์ ตรียเกษมก็เป็นที่ปรึกษาให้กับการเตรียมเอกสารเพราะว่าเวลาที่เรานำความรู้พื้นฐานสั้นๆของโหราศาสตร์ไป สอนหรือไปทำเวิร์กช็อปเราต้องการให้เกิดประสิทธิผลจริงๆต่อการที่นิสิตที่มาเรียนได้เข้าใจจริงๆแล้วก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ตลอดไปนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วรเชษฐ์ ตรียเกษมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ความรู้โหราศาสตร์ในจุดที่สำคัญหรือว่าเป็นข้อกำหนดพื้นฐานทางด้านโหราศาสตร์สามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์ได้นะคะทางสถาบันโหราศาสตร์สากลและยูเรเนียนแห่งประเทศไทยเราก็ได้มีการกำหนดหรือว่าเปิดคอร์สสั้นๆก็คือเรียกว่าคอร์สข้อกำหนดนะคะที่ใช้การพยากรณ์โดยใช้ธาตุเพศคุณะอันประกอบไปด้วย ข้อกำหนดทางด้านโหราศาสตร์นะคะถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับตอนนี้ก็อย่าลืมฝากทุกท่านเป็นกำลังใจโดยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็กด subscribe YouTube ของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดสวัสดีค่ะ